สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรวัฒน์ ทีจันทึก ชื่อเล่น วา อยู่ม สอง โรงเรียนสีคิ้ว มีผมมีพ่อเป็นตำรวจ พ่อของผมชื่อพิเชษฐ์ ทีจันทึก ความภูมิใจของผมที่มีพ่อเป็นตำรวจคือทำให้ปัญหาในบ้านเมืองลดน้อยลง และพ่อของผมยังช่วยคนในหมู่บ้านเมื่อมีปัญหาอีกด้วย ผมเห็นพ่อทำหน้าที่หลายอย่างทั้งสายสืบ สายตรวจ จราจร ซึ่งหน้าที่มีดังนี้ สายตรวจ ตรวจพื้นที่ต่างๆว่ามีการขนส่งสารเสพติดหรือไม่ และตรวจผู้ที่บริโภคของมึนเมานอกบริเวณบ้าน สายสืบคือสืบเรื่องราวของผู้ต้องสงสัยตามที่ผมเข้าใจ จราจรคือผู้ดูแลการจราจรให้ปลอดภัย เช่น จับผู้ที่ใช้ของมึนเมาแล้วขับมาตรวจแอลกอฮอล์หรือไม่หรือไม่สวมกันน็อก พ่อของผมเป็นมาหมดแล้วแต่ในสามหน้าที่ผมอยากให้พ่อเป็นจราจร เพราะในคลองไผ่มีคนทำผิดกฎจราจรเป็นจำนวนมาก รวมถึงผมด้วยบางครั้ง กิจกรรมโรงพักที่ผมชอบคือ กินเลี้ยง เพราะผมชอบของฟรี และได้ไปเล่นกับน้องที่ไม่ได้เจอกันนานและคนอื่นๆ และยังชอบการรวมรุ่นเพราะได้เปลี่ยนบรรยากาศการเล่นเกม แต่บางครั้งขึ้นไปร้องเพลงผมรู้สึกรวยเพราะได้ตังค์ฟรี ตั้งแต่เห็นพ่อเป็นตำรวจ ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็ไม่ได้อยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อ เพราะเป็นหน้าที่ที่เสี่ยงอันตราย รับผิดชอบชาวบ้านต้องดูแลความสงบเรียบร้อย ซึ่งผมคงทำไม่ได้ และพ่อก็บอกบอกว่าไม่ให้เป็นตำรวจเหมือนพ่อ พ่อคงรู้ว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตราย เลยไม่อยากให้ผมเป็นและไม่แต่ผมก็ไม่ได้อยากเป็น ผมภูมิแต่ผมก็ภูมิใจที่พ่อเป็นตำรวจ บางครั้งผมไปโรงพักกับพ่อ ยิ่งได้เห็นการทำงานของอาของลุงของพี่ๆตำรวจ ผมเห็นว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องสละเวลาสละความสุขส่วนตัวในบางครั้ง เพื่อรีบไปดูแลความเดือดร้อนของชาวบ้าน สมกับเป็นตำรวจ แต่บางทีผมก็ไม่อยากให้พ่อเป็นตำรวจ เพราะผมไม่อยาก เพราะผมไม่อยากให้พ่อไปก่อม็อบ ไม่อยากให้พ่อมีส่วนร่วมในการทำร้ายประชาชน และไม่และถ้าผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมคงผมคงเกลียดตำรวจ และไม่อยากเข้าใกล้ตำรวจ ให้หน้าที่ตำรวจ อยากให้พ่อทำหน้าที่ตำรวจที่ดีในการดูแลประชาชน รับใช้ประชาชน จนเป็นที่รักมากกว่าที่จะไปให้ประชาชนเกลียด ทั้งหมดก็เพราะว่าผมรักพ่อและห่วงพ่อที่สุด ขอบคุณครับ